สวัสดีค่ะ สุผู้สุคนมาค่ะ มื้อนี้ต้มกระดูกหมู หมี่เหลือง หมูยอค่ะ <laughs> มาค่ะ สุผู้สุคนกินนำกัน อาหารเช้าคือเก่าล่ะค่ะ นี่เป็นอาหารเช้าเด้อค่ะเด้อ ต้มกระดูกหมู หมี่เหลือง หมูยอค่ะ มาค่ะ สุผู้สุคนกินแล้วกะไปหาซื้อกับข้าวกับน้ำคือเก่าล่ะค่ะ กิจวัตรประจำวันของทุกเช้าเนาะค่ะ มาค่ะ กินนำกันเลย สวัสดีค่ะ ทุกผู้สุคนมาค่ะ บ่เว้าหลาย เปิดกล้องมาก็เตะเข้าโกโลดค่ะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าต้องไปตลาดเนาะค่ะเนาะ ไปซื้อกับข้าว มาเด้อค่ะ เฮ็ดง่ายๆ ยามมื้อเช้าค่ะ หมี่เหลือง ซื้อมาจากอาดี คืออันหมี่เหลืองบ้านเฮาเลยค่ะ แซ่บ บ่ได้ปรุง บ่ได้ใส่พริกใส่หยังเด้อค่ะ เพราะว่าหมูยอมันมีความนัวความแซ่บอยู่แล้วแหมจ้ะ ยามเช้าบ่อยากใส่ บ่อยากปรุงอิหยังมากมายแหม <coughs> รสชาติก็คือต้มจืดนั่นแหละค่ะ <coughs> บ่ได้ใส่บักส้ม บ่ได้ใส่น้ำตาลพริกป่นดอกจ้ะ เช้ามาเต็มครัวเลยเด้อค่ะ มื้อนี้เด็กน้อยเขาอยากกินขนมเส้น ขนมจีนน้ำยาป่า ได้บักถั่วได้ผักมาเมื่อวานนั่นแหละค่ะ เขาเลยอยาก เขาเลยบอกให้แม่เฮ็ดให้กิน แซ่บพี่น้อง มาเด้อ มีแฮงสดฮ้อนๆ อากาศมื้อนี้ก็บ่ฮู้เป็นจั่งใดค่ะ บ่ได้ออกไปข้างนอกนะ บ่ได้ออกไประเบียง ก็น่าสิหนาวล่ะ ของอาเซียนอยู่อาดีมันสิมาเดือนละเทื่อหรือ 2 เดือนเทื่อหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ หมี่เหลือง แพ็คหนึ่งมันมีสองถุง แซ่บ มาเฮ็ดอันหมี่เหลืองแห้งหมูแดงเด้อค่ะพี่น้อง แห้งแซ่บ เส้นอุด้งก็มี เส้นอุด้งส่วนมากข้อยซื้ออยู่เลเวอร์ เอามาต้มกินอยู่เลเวอร์ มันเส้นแซ่บ กระดูกหมูก็ค่ะ ตอนบักใหญ่ เส้นบักใหญ่ ซี่โครงหมู เดี๋ยวจั่งแทะหลังกล้องมันใหญ่โพด <coughs> อยากอายแหน <coughs> ยามเช้ามันเป็นอาหารสำคัญเนาะค่ะเนาะ มีหยังเราก็ต้องกิน ท้องท้อง ก็มันกวม บางคนเพิ่นบ่เคยกินอาหารเช้า เพิ่นกินแต่กาแฟเพิ่นก็แล้วเนาะค่ะ บางคนแต่กี้ก็เป็นคือกัน บ่กินอาหารเช้า กินแต่กาแฟก็แล้ว เฒ่าแก่ชรามามันแบบเป็นไปทั่วไหมค่ะพี่น้อง ตื่นมามันเป็นน้ำลายสอ เป็นปุ้นท้อง เป็นเวียนหัว เป็นวินวิน เฮาก็เลยลองมากินเบิ่ง ท้องเฮาว่าง มื้อนี้ท้องมันม่วนเข้าม่วนเข้าแหมค่ะ ยามเช้ายามเฮาตื่น แล้วก็เลยลองมากินอาหารเช้า ส่ำหัดกินนั่นล่ะ ลองมาหัดกินอาหารเช้ายามมื้อเช้าเบิ่ง กินมื้อแรกสองมื้อแรก ไคแหน่ บ่เวียนหัว บ่เป็นหยังแหม จนซุมื้อนี้ล่ะค่ะ คันบ่ได้กินน่ะเป็นเลย <laughs> ตอนร่างกายเฮาแข็งแรงมันก็บ่เป็นหยังดอกค่ะเนาะ มันน่ะยามเฒ่าแก่มานี่ล่ะ สิเข้า 50 นี่เป็นโลด <laughs> สารพัดอาการแต่ละมื้อ บ่เคยกินยาหลายก็ต้องกิน ก็ได้กินพี่น้องเอ้ย <laughs> จักยาหยังแหน่ จักวิตามินหยังแหน่ <laughs> รวมกันมานึ่งมานืด <laughs> คนนี้นะเนาะ เขาว่า ใหญ่มาพอเฒ่ามากลับเป็นเด็กน้อยคือเก่า ต้องการสารอาหาร <laughs> ต้องการสารอาหาร ต้องการวิตามินเพิ่ม มันก็แม่นความเขาล่ะค่ะ บางทีอาหารบางแต่ละมื้อเฮากินบ่เพียงพอเนาะ เฮาก็ต้องหาอาหารเสริม พวกวิตามินบีรวม พวกอิหยังต่างๆ นี่ล่ะค่ะ อายุหลายขึ้น ร่างกายเฮา การเผาผลาญมันบ่ดีเนาะ แล้วก็บ่ได้สุคนเด้อค่ะ เว้าถึงตัวเองนะ ข้อยนี่การเผาผลาญบ่ดี สมัยแต่กี้ หลายปีแต่กี้นั่น มาเข้ามานี่ปีที่ 2 นี่ล่ะค่ะ แต่กี้บ่เป็นหยัง 7 โมงเช้าเฮาตื่นเช้าเนาะ 6 โมง 7 โมงเช้าเฮาเข้าห้องน้ำแล้ว ซุมื้อนี้บ่เด้ค่ะ ลางเทื่อเป็นอาทิตย์ เขาเผาผลาญลำไส้เฮามันผิดปกติแหม เป็นไทรอยด์ มันเฮ็ดให้ระบบร่างกายเฮาแปรปรวนเบิดเด้อค่ะ เฮาบ่ได้รับยา เฮาบ่ได้กินยาที่ถูกต้อง หาหมอตรวจที่ถูกต้อง คิดแต่ว่าเป็นวัยทอง จริงมันเป็นรวมกันเบิดนั่นล่ะค่ะ ไทรอยด์มันนั่นดูแลควบคุมร่างกายเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เว้าตามหมอเว้าเด้อค่ะ บ่ได้เว้าฮู้มาก <laughs> หมอเว้าสู่ฟัง ไปหาหมอ เฮาก็เลยมากินสารอาหารอันใดที่เฮาขาด เฮาก็เลยต้องมากินแหมจ้ะ โรคภัยไข้เจ็บมันขึ้นได้ตลอดเวลาล่ะค่ะ ขึ้นได้กับทุกคน ขึ้นอยู่กับเฮาดูแลร่างกายเนาะ บางเทื่อดูแลร่างกายอย่างดีก็เป็นไข้เป็นไอคือกันล่ะ เป็นเรื่องธรรมดา โอเคเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ เดี๋ยวสิไปแหนนั่นกระดูกหมูก่อน ขอบคุณสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ